ครับสวัสดีครับทุกคนผมเห็นมาหลายคลิปแล้วกับเจ้าแมสแล้วก็เอาเทียนใส่ เอาเทียนมาใส่ ให้มันลอยได้เนาะผมเห็นมาหลายคลิปแล้วอย่างเงี้ย ก็มาใส่แล้วก็จุดไฟ อย่างนี้นะครับ เลื่อน จุดไฟอย่างเงี้ย จุดไฟแล้วก็ให้มันลอยได้นะ ดูแล้ว มันไม่น่าเป็นไปได้นะแต่ว่าผมจะมาลองดูนะครับไม่ได้ลองกับเจ้าแมสนะผมจะหาอะไรที่มันเบาแล้วก็เก็บความร้อนได้เยอะกว่านี้นะฮะก็คือผมจะลองใช้เป็นถุงกระดาษดูนะ ถุงกระดาษตัวเนี้ยคล้ายๆโคมลอยครับ ข้างในมันจะลอยได้ไหมเรามาดูกันครับไปดูกันเลยครับ ทำเลยเนาะก็ผมจะเอาเชือกจากแมสนะครับ ทำไปเรื่อย นี่คือไม่ได้ว่างเลยนะผมไม่ได้ว่างนะเนี่ยผมต้องมารีบทำให้ดูเพราะความอยากรู้ของผมนี่แหละ
ก็จะทำแล้วก็มาดูด้วยกันเลย ก็ติดนะ แต่ทำให้ดูกันอย่างนี้นะผมจะไม่หลอกนะครับว่ามันทำได้หรือไม่ได้ผมคือดีไม่ดีผมก็บอกงั้นได้ไม่ได้ผมก็บอกงั้นเลยนะตรงมุมนะตรงมุมตรงนี้
เสร็จแล้วทุกคน นี่ไงนี่แน่ นี่ครับทุกคนเสร็จแล้วนะตรงข้างในก็เป็นกลวงนะครับโอเคเราจะมาดูกันเลยครับทุกคน ผมต้องพยุงไว้ก่อนนะอ่ะไป เอาเริ่มกันเลยเนาะ 1 2 3ทุกคนอ๋อยกเอง <laughs> ผมว่ามันไม่ได้ทุกคน ทำอะไรอยู่เนี่ยเนาะ เลิกพอไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย ไม่ได้นะไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้เนี่ยบ๊ายบายไปละ